สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่องKhaopunHappyกับพี่ข้าวปั้นนะคะ วันนี้เราจะพามาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Find the Dog หรือว่าค้นหาหมานะคะ เราจะมาค้นหาหมากันนะวันนี้ หลังจากที่ค้นหาอย่างอื่นไปเยอะแล้ว เราก็จะมาค้นหาหมากันนะ เฮ้ยนี่คือหมาตัวแรก ขอแสดงความยินดีคุณพบแล้ว นี่หมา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  เฮ้ยระดับสามัญนะทุกคน แล้วว่าเราจะมาหาระดับสามัญให้ครบทุกตัวนะ วันนี้ก็คือเราจะมาหาหมาทั้งหมด30ตัวนะคะ ทุกคนเราจะมาหา30ตัว ตัวที่2นะสามัญเหมือนกันนะ เป็นน้องหมาพันธุ์ตัวนี้เลย อู้มันมีแบบ โอ้มันมีตัวอย่างเหรอ อ๋อเขาไปดู ดูดิขึ้นเป็นภาพจริงเลยโห เห็นแล้วน่ารักเลย มาดูตรงนี้นะคะ อันนี้ประกาศตามหาเบคอนนะ ก็ไม่น่ามีอะไรนะ อันนี้ กระสอบสีม่วงนะ กระสอบองุ่นนะทุกคน เรามาดูมาคุยกับน้องหมูดีกว่า เห็นหมาแถวนี้ไหม โอเค หาอะไรอ่ะ เปิดประตูทุกคนเปิดไม่ได้ เข้าทางหน้าต่างในนี้มันมีน้องหมาทุกคน มีน้องหมา ทุกคนอยากลองเข้าไปตรงนี้ไหมนี่ลองเข้าไปให้ดู นี่ไง เรามาในบ้าน เราเข้ามาในบ้านได้แล้ว ตัวที่3ไม่ธรรมดา แต่มันง่ายอยู่นะ ไม่ธรรมดา ง่ายอยู่ อันนี้มันมีขึ้นบอกเหมือนซูชิเลยนะ มันหาตาม เอ้ย ตามหาซูชิ ทุกคนเห็นหมาตรงนั้นไหม นี่คือหมาต่อไป พันอะไรเนี่ยทุกคน ตอนนี้สามารถเราเจอแล้ว3ตัวไปก่อนคนเลย อุ้ย ทุกคนเห็นบ้านไม้ตรงนี้ไหมทุกคน เราจะลองเข้าไปดูนะ ทุกคน เห็นตัวนั้นปะ นี่ อุ้ยไม่ธรรมดาเดี๋ยวนะ มันง่ายมากเลยเนี่ย ไม่ธรรมดาได้ไงอะ โอเค เราไปหาตัวต่อไปกัน มันมีวิ่งไหม มันไม่มีให้วิ่งนะทุกคน มันไม่มีให้วิ่ง อันนี้จะเป็นไอเทมหลักๆที่คนเขาซื้อกันบ่อย โอเคนะทุกคน เราไปหาตัวอื่นกันโอ้โห ตอนนี้มันเดินช้ามากเลยทุกคน ในพุ่มไม้มันอาจจะมีหมาแบบหมาชาเขียว เขาไม่มีหมาแบบ เจอแล้วนะ5ตัว ตอนแรกนึกว่า15ตัวนะทุกคน โอเคไหม ไปหา เฮ้ย นี่ไงทุกคน ค่ะระดับไม่ธรรมดา มาดูใต้ไม่มีนะทุกคน นี่ตัวนี้ มีอะไรเต็มไปหมดเลย ตัวไม่ได้อันนี้มันเป็นหน้าตา ทุกคนเห็นธนู แต่ว่ามันเก็บไม่ได้อะ อันนี้เราเจอไปออกกันดีกว่า ทุกคนเห็นฟางตรงนี้ไหม อย่าคิดว่าเนียนนะ สามัญนะวิหมาน่ารักอะ มันมีด้วยเหรอพันนี้ อ้าวอันแรกๆเลยเหรอ น่ารัก นี่คือวิหมาตัวนี้เหมือนเคยเห็นเลยนะมันเป็นพันธุ์อะไรสักอย่าง คอลลี่ โอ้โหอ้วนจัง วิ จากเอเลี่ยนแล้วก็เจอกับน้องหมาพันธุ์ตัวนี้ มาดูกันน้องหมาพันธุ์ตัวนี้ เป็นไง ระดับอะไรเมื่อกี้ ระดับหายาก โอ้โหพันนะตาสีฟ้าไม่ใช่เหรอ ทำไมเป็นตาสีนี้ ไม่ใช่ตาสีน้ำตาลทำไมเป็นตาสีฟ้า เดี๋ยวปีนี้ทุกคนมาดูกัน มาตรงนี้ชื่ออาชื่อชื่อ ชื่อชื่อชื่อ ก็ชื่อคือ อุ้ยทุกคนนี่ระดับไม่ธรรมดา ระดับฆ่าตัวตายเอื้อ อย่างนั้นทุกคน เรามาเข้าโรงฟางกันดีกว่า ตอนนี้เราเจอแล้วนะ10ตัว ตรงนี้ไม่มีนะสงสัยเราจะต้องขึ้นไปแล้วทุกคน อันเมื่อกี้มันไม่ใหญ่เท่านี้เนี่ย เมื่อกี้มันลงมานิดเดียวเอง อันนี้ใหญ่มาก ใหญ่จนไม่รู้ว่าทำไปทำไม ชื่อ อะจิกอะจะอึอึ อึอึจะอึอึจะอึอึอึจะ เฮ้ยหมาพันนี้เหมือนไก่เลยค่ะ จะเขละ เขละเขละ เออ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 เอ้ยเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเช็คตรงฟางตรงนี้ก่อน ไม่มีนะทุกคน ตอนนี้เราเจอแล้ว11ตัว โอ้โหถ้าจะไปเกาะหิมะได้เราต้องกระโดดขนาดนี้เลย อ๋อมันมี warp อยู่ทุกคนเราก็ warp ดิ โอ้ teleport ต้องใช้เงินเอ้ยไม่ใช่ต้องใช้ Robux หาแค่นี้ก่อนไหม รู้สึกลำ ทุกคนเราไปหาในห้องนี้ นี่นะทุกคนเหมือนจะมีนะ เหมือนจะมีแต่ก็ไม่มีแบบเหลี่ยมเหลี่ยมอะมะแบบอยู่ซ่อนอยู่ในตู้เย็นอย่างเงี้ย ไม่มีนะทุกคนไม่มี อันนี้อาจจะมีแต่ก็ไม่มี แค่10ตัวก่อนไหมทุกคนแค่10ตัวก็พอแล้วเนาะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อไม่เป็นการพลาดคลิปนี้ก็ รับชมกันต่อไปให้นานๆเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะกดแชร์ subscribe ด้วย ติดตามด้วย บ๊ายบาย